น้องๆเคยมีอาการแบบนี้ไหมคะ ตอนก่อนที่ไปสมัครอะค่ะหรือไปสัมภาษณ์งานกับสายการบินเนี่ย มั่นใจมากเลยนะ ท่องแบบคำตอบมาอย่างดีเลยนะคะ ฝึกตัวเองไปจากที่บ้าน แล้วก็พร้อมมากๆ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย โอ้โห พร้อมที่จะลงสนามนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปคุยกับกรรมการ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงหน้ากรรมการเท่านั้นแหละค่ะ เจอกรรมการปุ๊บแล้วใจเต้นตึกตักตึกตักนะคะลนลานแล้วก็หลุดไปทั้งหมดเลยนะคะ ไม่สามารถดึงตัวเองกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการจะพูดกับกรรมการได้ ก็เลยทำให้การสัมภาษณ์งานครั้งนั้นเนี่ยทำให้เราเสียโอกาสทั้งหมดเลย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พี่จุ๋มจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าไอสาเหตุเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการปรับหรือว่าแก้ไขยังไงเพื่อที่จะให้น้องๆนะคะนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้แล้วก็ลองเอาไปใช้ในการลงสนามครั้งหน้าดูนะคะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight QR966. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่จุ๋ม Ex-Purser กาตาร์ Airways นะคะสำหรับใครที่ใหม่สำหรับช่องนี้นะคะ พี่จุ๋มขอแนะนำตัวเองสั้นๆเนาะพี่จุ๋มเป็นอดีตหัวหน้าแอร์โฮสเตสค่ะของสายการบินกาตาร์ Airways และมีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับสายการบินทั้งหมด 9 ปีด้วยกันพี่จุ๋มนะคะ ก็ได้นำความรู้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยได้รับการฝึกอบรมมาจากสายการบินอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตั้งใจจะเอามาแชร์ให้กับน้องๆฟังในช่องนี้ ถ้าน้องๆนะคะสนใจที่จะทำอาชีพลูกเรืออยากจะสมัครนะคะ ติดปีกแล้วก็ทำงานในสายการบินนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ในทุกสัปดาห์เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะทำไมความมั่นใจถึงสำคัญในการทำอาชีพลูกเรือ เอาง่ายๆเลยค่ะ กรรมการสัมผัสได้ค่ะ ความมั่นใจนะคะทุกคนมันเป็น vibe นะคะ มันเป็น energy ที่เราเนี่ยส่งออกไปจากตัวเอง ซึ่งกรรมการเนี่ยค่ะจะสัมผัสได้ถึงการแสดงออกของเราค่ะ ทางสีหน้าท่าทาง การพูดจาของเรา เพราะสายการบินค่ะ ต้องการคนที่ดูมีความเป็นมืออาชีพ และความมั่นใจนี้เองค่ะ จะเป็นสิ่งแรกเลยที่กรรมการสัมผัสได้ อย่างที่สองเนี่ยไม่มีใครอยากจะได้ลูกเรือที่ต้องมาดูแลผู้โดยสาร ขาดความมั่นใจหรือว่าลังเลค่ะ เพราะว่าความไม่มั่นใจหรือความลังเลเนี่ยมันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นนะคะของตัวผู้โดยสารด้วย และด้วยความที่เราจะต้องไปดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารบนเครื่องเป็นหลัก ถ้าเราขาดความมั่นใจนะคะ ผู้โดยสารก็จะไม่มีความมั่นใจในตัวเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมการเนี่ยสามารถ relate ได้เลยว่าถ้าวันนี้ you มาอยู่ต่อหน้าฉันแล้วเนี่ย และ you ยังไม่มีความมั่นใจเลย แล้วขึ้นไปบน flight อะค่ะ หรือว่าขึ้นไปบนเครื่องบินในเที่ยวบินนั้นจริงๆ จะไปมั่นใจต่อหน้าผู้โดยสารได้ยังไง อย่างที่3ค่ะ ความมั่นใจเนี่ยจะทำให้น้องๆเนี่ยแสดงตัวตนของตัวเองออกมาได้เต็มที่ ความมั่นใจอะค่ะทำให้เรามีเสน่ห์ สังเกตเอาตัวเราก็ได้ค่ะ ตัวเราเนี่ยไปอยู่กับคนที่แบบมั่นใจมากๆเนี่ย มันทำให้เราได้ซึมซับถึงความมั่นใจนั้นด้วยจริงไหม ทำให้เราแบบไว้วางใจ ทำให้เราอุ่นใจนะคะ แล้วก็สามารถไว้ใจคนนี้ได้นึกออกไหมคะ มันเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ที่กรรมการก็อยากจะสัมผัสความรู้สึกนี้จากเราได้เช่นเดียวกันในวันสมัคร เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทำไมความมั่นใจถึงสำคัญมากๆนะคะ และพี่จุ๋มเน้นย้ำเลยว่ามันเป็นคุณลักษณะอย่างแรกเลยนะคะ ที่จะทำให้น้องๆค่ะก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่างในสายงานอาชีพนี้ ซึ่งถ้าน้องๆนะคะอยากที่จะปรับความมั่นใจนะคะ พี่จุ๋มมีคอร์ส Airline Ambassador Blueprint นะ เดี๋ยวยังไงตอนท้ายเรามาคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ ทีนี้แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นตัวทำลายความมั่นใจของน้องๆ โดยที่ตัวเองอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยพี่จุ๋มเชื่อเลยว่าสิ่งนี้ค่ะน้องๆคิดมากเกินไปค่ะ การคิดมากเกินไปนะคะ อาจจะเกิดจากความเครียด ความกังวล ความที่อยากให้กรรมการชอบเรา อยากให้กรรมการเลือกเรามากเกินไป ซึ่งความคิดแบบนี้ล่ะค่ะ มันอันตรายมากๆ มันจะทำให้เราเหมือนพยายามแสดงออกนะ เหมือนพยายามที่จะ act ไปใน way ที่กรรมการอยากให้เราเป็นนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ค่ะ มันจะทำให้บล็อกการเป็นตัวเองของเรา และกรรมการนะคะมองหาความ uniqueness หรือว่ามองหาความเป็นตัวตนของเราค่ะ ในการที่จะเข้าไปทำงาน ตรงนี้เนี่ยน้องๆต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คิดมากเกินไปกังวลมากเกินไปนะคะ อันเนี้ยอันตราย อย่างที่สองเนี่ยที่จะทำลายความมั่นใจเราโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ก็คือ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโอเคไหมเนี่ยพี่จุ๋มเชื่อเลยว่าน้องๆหลายคนนะคะ โอ้ยพอไปถึงสนามนะคะ ไปเห็นคนที่แบบว่าคนนั้นสวยจังเลย คนนั้นผิวดีกว่าเรา คนนั้นแบบว่าดูแบบ perfect บุคลิกดีมากเดินอย่างสง่าแล้วฉันล่ะนะ ฉันมาที่นี่ทำไมนะคะ กลายเป็นแบบว่าจากที่เราเนี่ยเตรียมตัวเองจากที่บ้านมาอย่างดีเลยนะ แต่พอไปเจอผู้สมัครคนอื่นๆ เท่านั้นแหละ ความมั่นใจของเรา drop ไปเลยนะคะ เพราะเราเกิดการเปรียบเทียบนะคะ ส่วนที่3ค่ะที่ทำให้น้องๆขาดความมั่นใจโดยที่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ซึ่งพี่จุ๋มคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากค่ะ ก็คือการขาดการฝึกฝนค่ะ เราเนี่ยอาจจะคิดแล้วค่ะว่าเราฝึกมาเยอะจริงๆนะพี่จุ๋มหนูตอบคำถามได้เป็นแบบ100ข้อเลยค่ะพี่จุ๋มหนูจำได้หมดเลยสคริปต์เนี่ยหนูท่องมาหมดแล้วค่ะ แต่ปัญหาคือหนูอะ ก็ยังไปหลุดต่อหน้ากรรมการอยู่ดีนะคะ สิ่งที่พี่จุ๋มหมายถึงค่ะเรื่องของการขาดการฝึกฝนน่ะไม่ใช่ขาดการฝึกฝนเรื่องของการตอบคำถามหรือการเตรียมสคริปต์ค่ะลูก แต่มันคือการขาดการฝึกฝนเรื่องของความคิดค่ะ ความคิดกับทัศนคติหรือว่าความคิดที่เราจะมั่นใจในตัวเองค่ะ ที่จะดึงตัวเองออกมาจากหลุมนั้นให้ไวที่สุดต่างหาก โอเคไหม เพราะอย่าลืมว่าปัญหาของเราไม่ใช่ที่การตอบคำถาม แต่ปัญหาของเราอยู่ที่การไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกความมั่นใจในตัวเองค่ะ มันฝึกมาจากข้างใน เนี่ยแหละค่ะ เรื่องของการขาดการฝึกฝนที่พี่จุ๋มหมายถึง คือเราขาดการเชื่อมั่นในตัวเองที่มาจากข้างใน เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการที่เราจะทำให้ตัวเองมีความมั่นใจที่มาจากข้างในได้ พี่จุ๋มใช้วิธีการที่เราใส่ความคิดกับตัวเองลงไปในด้านบวกนะคะ พี่จุ๋มมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรสำเร็จอะค่ะ มันเกิดมาจากความคิดที่คิดว่าฉันเนี่ยทำได้ ฉันเนี่ยทำได้แน่นอน คือมันมีความรู้สึกว่าถ้าฉันคิดที่จะทำอะมันไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้ถ้าฉันเลือกที่จะทำอะค่ะ มันไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ การลงมือทำของเราในแต่ละครั้งอะค่ะ มันออกมาจากความคิดตรงนี้ค่ะ และในการฝึกฝนตัวเองของพี่จุ๋มอะค่ะ พี่จุ๋มใช้วิธีการที่2นะคะ ก็คือการตั้งเป้าหมาย แล้วก็มองเป้าหมายใหญ่เป็นหลักค่ะ ตอนสมัยก่อนที่พี่จุ๋มจะไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ พี่จุ๋มมีความฝันค่ะ อยากที่จะเป็นคนที่พูด2ภาษาให้ได้ แต่พี่จุ๋มก็รู้สึกเลยว่าถ้าเรายังอยู่ที่นี่นะคะ ยังอยู่ที่ประเทศไทยด้วยสมัยโน้นด้วยค่ะ มันไม่มีเทคโนโลยีหรือมันไม่มีโซเชียลมีเดียเหมือนอย่างทุกวันนี้นะคะ ถ้าเราไม่เอาตัวเองออกไปอยู่ใน environment หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยให้เราพัฒนาแล้วก็เติบโตขึ้นเนี่ยมันยากมากๆนะคะ ที่จะทำให้พี่จุ๋มกลายเป็นคนพูด2ภาษาหรือว่าสื่อสารทั้ง2ภาษาได้ พี่จุ๋มก็เลยเลือกวิธีการที่จะไปร่วมกับโครงการออแพรไปอยู่ที่ประเทศอเมริกา ตรงนี้แหละค่ะ มันทำให้พี่จุ๋มเนี่ยยึดมั่นในตัวเป้าหมายค่ะ ตอนที่เราลงมือทำอ่ะพี่จุ๋มก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าลำบากหรือว่ามันมีความแบบยากเราก็เลยเหมือนทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันพอมันตรงเป้าหมายปุ๊บทุกอย่างมันก็จะเข้าที่เข้าทางของมันเอง ซึ่งตรงนี้อ่ะพี่จุ๋มก็เลยอยากจะให้น้องๆอะค่ะ กลับไปคิดกับตัวเอง แล้วก็ไปตั้งเป้าหมายกับตัวเองให้ชัดเจน แล้วมองที่เป้าหมายใหญ่ของเราเป็นหลักเป้าหมายใหญ่ของเราคือการทำงานร่วมกับสายการบิน เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปคุยต่อหน้ากรรมการค่ะ การที่เราจะไปหากรรมการ เราจะต้องไปหาในลักษณะของการที่เราจะไปทำหน้าที่เป็น brand ambassador ให้กับสายการบินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วถ้าน้องๆอยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปจนถึงจุดที่พี่จุ๋มเรียกมันว่าจาก zero state นะคะ ไปจนถึง flying hero state นะคะ ซึ่งพี่จุ๋มได้บันทึกทุกอย่างนะคะ เป็น step by step หมดแล้วนะคะ ไว้ในคอร์ส Airline Ambassador Blueprint ค่ะ พี่จุ๋มจะพาน้องๆนะคะ ไปทำตั้งแต่ Self Assessment เลย มีอะไรไปขายให้กับ Airline มีอะไรไปพูดคุย แล้วก็ทำให้กรรมการอยากที่จะรับเราเข้าทำงานมากขึ้น โดยที่เรานะคะ ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรมากมายค่ะ แค่รู้จุดขายของตัวเอง แล้วปล่อยจุดขายนั้นให้ตรงจุดค่ะ ตรงนี้แหละสำคัญและพี่จุ๋มใช้วิธีการเหล่านี้นะคะ ที่พี่จุ๋มสอนในคอร์สทั้งหมดเลย ในการที่พี่จุ๋มได้งานกับกาตาร์แอร์เวย์ตั้งแต่ครั้งแรกที่สมัคร ถ้าน้องๆสนใจนะคะ ไปดูรายละเอียดแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ค่ะ ที่ลิงก์ใต้ description จบไปแล้วนะคะ เรื่องของความมั่นใจใครนะคะ ชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากให้พี่จุ๋มทำแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์หัวใจให้พี่จุ๋มนะคะ จะได้มารู้กันว่าเรานะคะได้สิ่งดีๆจากคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคลิปหน้านะคะ พี่จุ๋มจะเอาอะไรมาแชร์กัน กด subscribe ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight QR966.